สวัสดีตอนเช้าจ้าทุกคนหกโมงเช้าตื่นเข่าดังไฟได้ยาย อ้าวมีแต่ผู้ไอปะนี่ สมุนยายรอกินอะไรไม่รู้ ตูบอ่ะ นี่มีอันนึง มาเอา เร็วอือ ลูกพี่มึงได้อย่างมาส่งบ่ลูกพี่ อือ ลูกพี่มีหนมมาฝากหรือเปล่า ออกไปหายายไป เอ้ยอย่ากัดอย่ากัดอย่ากัด <coughs> แอดมินไอ ขอหน่อยครับขอหน่อย เดี๋ยวขอก่อน หิวติ อืม อืม ปลาก็กินดีเนาะแต่เก่าคือบ่กินปลาสงสัยมึงหิว ยำงำ อืม <coughs> ไปอย่างไร ได้เอสวัสดีตอนเช้าตุ่มหิวครับทุกคน พูดนะ หกโมงท่านได้แจ้งอยู่พี่น้อง หิวเหรอ อือ หนนยายอยู่โน่น ฮัลโหลฮัลโหล ตุ๊บตุ๊บ หิวเหรอครับ <coughs> โอ้ยไอไอ ตูบมานี่ ทุกคนยังไม่แจ้งเลยดูสิพูดนะ หกโมงอย่างท่านแจ้งไง อากาศดีค่ะพี่น้อง โอ้ยพูดอะ เอาเอาเอาวันนี้ก็ได้อึ๊บ อย่ามากัดแม่ไป ปุ่นปุ่นปุ่นเสียงหยัง ฮะฮะ เดี๋ยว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  ไม่เอาไม่เอา ยายนึ่งข้าวแล้ว เตรียมตัวสิไปวัดแล้วทุกคน ดังไฟนึ่งข้าวทวนๆแล้ว เอ้ยพูดนะ อ่า this is rice food Thailand ข้าวนะคะ พูดรอยาย บรรยากาศหกโมง สวัสดีครับตูบ ยายอยู่ไหนยายอ่ะ <coughs> โอ้แอดมินไอนะทุกคน แอดมินไข่หัวตะฝืด ขออภัยด้วยนะคะ อาจจะอายใส่ คลิปเลย อากาศ เปลี่ยนแปลง อากาศเปลี่ยน หมอเขายาย พุ่นเสียงหมา <coughs> โอ้ยตาย คนดังนะคะ คนดัง พุ่นแลนไปใส่บัวบัดนี้ เห็นอย่างบุฮึบอึบอึบเอาเอาจอบยังบุบัดนี้ พอแล้วพออย่างบุ มาดูตูบกันนะคะ ไม่รู้เขาเจออะไร ตูบ จอบยัง จอบอะไร เจออะไร มันกำลังจะตะครุบเหยื่อแล้ว พ่ออย่างบูบัด จบ อืมอืมเป็นหยังดูนี่อืมสิจอบเอาหยังเอาดูสิจะไปยังไงต่อ ดูใกล้ๆก่อน เขาจะไปยังไงต่อ อืมเฮ้ยจอบอีหยังดูนี่ฮะจอบอะไร ใครเอาไม้อะไรมาวางตรงนี้ฮะเช้าแล้วทุกคน บรรยากาศดีแท้บักม่วงจับแต่ว่าบ่เป็นหน่วย ยายสีดน้ำดอกไม้หน้าบ้านเรา จอบอีหยังบ่ผุนบ่ลุกเลย ตัวมานี่เฮ้ย ยายจะปิ้งปลาไปจังหัน ปลาอย่างยาย
ปลาค่อน้อยมันตาย
อืม
จับแม่ไว้หาเอา
อุ่นบอกกันนี่มาแต่ใส่โบอีกตัวหนึ่งพาตีละครังแล้วจ้า อุ่นนอนตื่นสายนะเนี่ยตัวนี้น่ะ เออเหยียดข้ามแจ้งเลยทุกคน นั่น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 พุ่นพุ่นมันไล่แมวมันจอบแมว แมวติยายมันพอมันจ้องเนาะแสดงว่ามันจ้องแมวใส่เขาแล้ว ยายทำกับข้าวจะไปวัดแล้วเด้อ บัดเทนี้ ใส่ข้าวแล้ว โอเค ทุกคนเดี๋ยวยายเตรียมตัวไปวัดแล้วนะคะ ขอบคุณที่ชมคลิปจ้า